สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
ผอ.วิทยาลัยบ้านค่ายระยองยอมรับคลิปครูลงโทษเบื้องต้นสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่หนึ่งมีนาคมที่วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายตำบลหนองระลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นายประทีปจุลาเลิศผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายกล่าวว่ากรณีมีการแชร์คลิปครูให้นักเรียนลงโทษอ่าลงโทษนักเรียนนะครับให้นอนราบกับพื้นก่อนจะใช้ไม้เรียวหวดก้นจนซ้ำนะครับวอนอ่าล่อนว่อนโลกโซเชียลนะครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยครูผู้ชายสอนช่างยนต์ได้ทำโทษนักเรียนชายชั้นปวชปีหนึ่งจริงนะครับตามคลิปที่แชร์กันนั้น หลังนักเรียนคนดังกล่าวขาดเรียนไม่ยอมส่งงานช่วงเรียนออนไลน์ช่วงที่เกิดเรื่องตนไปราชการต่างจังหวัดจึงได้สั่งการให้มีการสอบสวนก่อนที่ตนจะกลับมาและได้ไปขอโทษผู้ปกครองและนักเรียนคนดังกล่าวซึ่งก็เข้าใจดีหลังเห็นว่าครูที่ลงโทษมีความมุ่งหวังให้เด็กได้ดีแต่นักเรียนก็ไม่ติดใจอย่างไรก็ตามการลงโทษลักษณะดังกล่าวเป็นข้อตกลงระหว่างครูและนักเรียนเองและครูก็ไม่ใช่คนที่มีพฤติกรรมโหดร้ายซึ่งทางสถาบันไม่ได้มีนโยบายเรื่องของการลงโทษแบบนั้นการลงโทษนะครับของนักเรียนนั้น ก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้นะครับและครูก็ไม่ใช่คนที่มีพฤติกรรมโหดร้ายด้วยการลงโทษของสถาบันจะให้นักเรียนออกไปทำงานบริการสังคมแทนหรือการเข้าค่ายปรับพฤติกรรมแทนการตีเบื้องต้นได้มีสั่งให้คุณครูคนดังกล่าวนั้นหยุดสอนทันทีโดยให้ไปดูแลเรื่องสถานที่แทนและให้ครูคนอื่นมาสอนแทนและตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ครับ
การ การสอบถามเบื้องต้น หรือการสอบถามสภาพแวดล้อมเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็ทราบว่า คุณครูคนนี้ เขาก็มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะให้เด็กเรียนจบ ซึ่งแน่นอนในเด็กประมาณสามสิบคนเด็กช่างอุตสาหกรรมนั้น เราก็อย่าลืมว่าเด็กของบ้านค่ายเนี่ยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมาจากเด็กของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วส่วนใหญ่ก็มาจากโรงเรียนขยายโอกาสการศึกษานะครับ เราจัดการศึกษาเนี่ยเพื่อจะสร้างแล้วก็ให้โอกาสกับเด็กที่ค่อน
ที่จังหวัดสุโขทัยครับรวยยกหมู่บ้านจ้างรถแห่ฉลองรอบวัดหนองทองสนุกสนานครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศภายในวัดหนองทองหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดสุโขทัยบรรยากาศเป็นด้วยความคึกคักมีชาวบ้านต่างเดินทางเข้ามาภายในวัดหลังผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งมีนาคมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคือหมายเลข แปดสามห้า ห้าสามแปด นะครับซึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวไปตรงกับตัวเลขในขันน้ำมนต์ที่บวงสรวงนะครับขอโชคลาภพ่อปู่ศรีสุทธโธนาคราชและพ่อปู่มุจรีนาคราชครับเมื่อค่ำวานที่ผ่านมาในพิธีขอขมากรรมทำให้ชาวบ้านนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าหลังจากทราบผลรางวัลทำให้ชาวบ้านถูกหวยรวยกันยกหมู่บ้านสอบถามนางสาวณัฐนิชาอายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งอยู่ติดกับวัดหนองทองเล่าว่าเมื่อวานตนเองพร้อมทั้งเพื่อนบ้านได้เดินทางไปร่วมพิธีขอขมากรรมที่วัดหนองทองกับพระครูปลัดธนโรจน์นะครับซึ่งจะจัดขึ้นทุกวันอังคารเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจากนั้นได้มีการบวงสรวงขอโชคลาภพ่อปู่ศรีสุทธโธนาคราชนะครับโดยมีการทำขันน้ำมนต์และหลังจากเสร็จพิธีตนเองทั้งผู้ร่วมพิธีได้มาส่องเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคและหลังจากผลการออกรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ผ่านมานั้นปรากฏว่า ผลการออกรางวัลนะครับที่ ออกมาปรากฏว่าตัวเลขที่เห็นในขันน้ำมนต์ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งทำให้ชาวบ้านถูกหวยกันยกหมู่บ้านจึงได้เดินทางมาที่วัดหนองทองพร้อมทั้งนำดนตรีมีฉลองร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานครับ
นานๆจะแม่เอื้อไม่ค่อยแห้งไกลไปไกลลีฉันกลัวพวกคนประกอบผู้จาลงหลอกใจออกสักที เสียงสักมาปิดประกอบมาต่อที่น้ำเงี้ยวไว้แต่ อย่ามาเลย ที่ก็ มาคุยโมจะโดนอีโต ไม่ได้ลืมกัน ในงานวันออกพรรษา
ที่จังหวัดบึงกาฬครับหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามริมแม่น้ำโขงนะครับส่วนที่กำลังยึดกัญชาหกร้อยแท่งมูลค่ากว่าหกล้านบาทครับ ทางเจ้าที่เองนะครับได้ร่วมกันแถลงผลการตรวจยึดกัญชาแห้งอัดแท่งจำนวนหกร้อยแท่งน้ำหนักประมาณหกร้อยกิโลกรัมมูลค่าส่งขายตามท้องตลาดนะครับกว่าหกล้านบาทโดยการตรวจยึดของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงสถานีเรือบึงกาฬกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับตำรวจสภ.หอคำตำรวจน้ำตชดสองสี่สี่ด่านศุลกากรทหารพรานที่สองสองหนึ่งศูนย์ตม.บึงกาฬและฝ่ายปกครองอำเภอเมืองบึงกาฬก็ได้ตรวจยึดในพื้นที่บริเวณท่าทรายร้างบ้านโนนยางตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับสืบเนื่องเมื่อคืนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เวลา สองนาฬิกาทางด้านเจ้าหน้าที่เองได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับเข้ามาในพื้นที่บริเวณท่าทรายร้าง บ้านโนนยางตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬ จึงได้รายงานให้ทางผู้บังคับบัญชาได้ทราบนะครับแล้วก็ได้ทำการวางแผนจับกลุ่มจนกระทั่งเวลาประมาณสี่นาฬิกาเจ้าที่ตรวจพบเรือหางยาวมีเครื่องยนต์ติดท้ายจำนวนหนึ่งลำแล่นเข้ามาจอดบริเวณริมแม่น้ำโขงตรงท่าสายล้างตามที่สายนั้นได้แจ้งจากนั้นพบชายประมาณ สามถึงสี่ คนทำการลำเลียงวัตถุต้องสงสัยจากเรือลำดังกล่าวขึ้นบนฝั่งโดยขณะเดียวกันก็มีรถยนต์กระบะยี่ห้อ บี ที ห้าสิบ สีบรอนซ์เงินทะเบียนบอยไม้หอยหีบ เก้าสี่เก้าสอง พิษณุโลกวิ่งเข้ามาจอดคนขับรถได้ลงจากรถและเดินเข้าไปหากลุ่มบุคคลต้องสงสัยนะครับและช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นรถเมื่อเจ้าที่เห็นเมื่อเห็นดังนั้นเจ้าที่จึงได้แสดงตัวพร้อมกับตะโกนสั่งให้พนักงาน ทั้งหมดนะครับหยุดเพื่อทำการตรวจสอบพอสิ้นเสียงเจ้าที่ได้กระโดดขึ้นเรือกีบและขับเรือแล่นออกจากจุดเกิดเหตุทันทีและบางส่วนนั้นได้อาศัยความมืดหลบหนีไปต่อมาได้ตรวจสอบนะครับตรวจยึดก็พบนะครับกัญชาบรรจุในถุงพลาสติกสีดำโดยพบอยู่ในรถยนต์จำนวนสามถุง กองอยู่ริมแม่น้ำโขงจำนวนหนึ่งสิบเอ็ดถุงนะครับและอยู่ระหว่างทางอีกหนึ่งถุงรวมเป็นสิบห้าถุงครับจึงได้ของกลางทั้งหมดเอามาไว้ที่สน.เรือบึงกาฬนะครับเพื่อทำการตรวจสอบโดยละเอียดซึ่งการตรวจสอบและตรวจนับพบว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ากัญชาห่อหุ้มด้วยกระดาษทองสีทองนะครับบรรจุในกระสอบปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งรวมทั้งรวมทั้งหมดนะครับหกร้อยแท่งและจากการตรวจค้นภายในรถยนต์ก็พบสมุดบันทึกรับประกันคุณภาพรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กตาอักษร Mazda รุ่น บี ที ห้าสิบ นะครับก็ได้พบกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาสมุดเงินฝากจำนวนสามแผ่น กระเป๋าสตางค์จำนวนหนึ่งใบภายในบรรจุบัตรประจำตัวประชาชนใบอนุญาตขี่ของนายวันชัยใจเกษมรวมสามใบและใบอนุญาตขี่รถยนต์ของนายฉัตรชัยเกษมสุวรรณจำนวนหนึ่งใบจึงได้นำของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หอคำดำเนินตามกฎหมายต่อไปครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ